สวัสดีครับ <laughs> หาเลาะเบิ่งไม้พุงให้ก่อนพี่น้อง ไม้สานหวดเบิดแล้ว <laughs> มาใหม่ก่อน หาเลาะใหม่ <laughs> หาเลาะเบิ่งก่อน มันอยู่ในแฮง มันจะเอาได้อยู่บ่เฮ้ย มันอยู่ลึกมาก จะเอาได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไอ้อ้วนมันชมน้ำห้วย <laughs> มันดูน้ำห้วย ดูน้ำห้วย <laughs> จะอาบน้ำหรืออ้วน <laughs> อ้วนจะอาบน้ำเหรอ กำลังจะตัดครับ <laughs> เลือกเอา จะเอาลำไหน ถางใบมันออกก่อนครับ มันรก ตัดไม่ได้ <laughs> ตัดไม่ได้ โอ้ ไอ้อ้วนมันก็มาเฝ้าเหมือนเดิมครับ <laughs> นั่นแหละพอดี ไม่อ่อนไม่แก่เกินไป <laughs> กำลังทำง่าย ขนาดนี้ละ เอาเลย ไอ้อ้วนมันก็เฝ้าเจ้าของตัดไม้ <laughs> โอ้สงสัยมีดไม่เข้าเว้ย มีดไม่เข้า มีดมันไม่เข้า ลำต้นมันหนามากครับมันเบียดกัน <laughs> มันเบียดกัน นั้นจะดึงช่วยจะดึงช่วย ดึง ได้แล้วครับ <laughs> ส่วนปลายไม่เอามันเล็ก เอาแต่ส่วนโน้น ไอ้อ้วนมันขยันมันไม่อยู่บ้านเลย มันมานำเจ้าของตลอด อ้วนเอ้ยอ้วน อ้วน <laughs> เฉยเลย ตัดทิ้งครับส่วนมันสั้น ได้ประมาณ3 โป้ง <laughs> ได้ประมาณ3 โป้ง ที่ยาวได้ขนาด3 โป้งครับ <laughs> 1 2 3 1ลำได้3 โป้งวันนี้ มันแล้วแต่ต้นมัน ได้3ได้4ได้5ส่วนที่โคนมันไม่เอา ส่วนที่โคนต้นไม่เอา <laughs> ปลายบางมากก็ไม่เอา <laughs> ตัดทิ้งครับมันรก <laughs> ตัดทิ้ง <laughs> ตัดทิ้งตัดทิ้ง เดี๋ยวยามฝนมา น้ำจะพัดผ่านต้นมันต้องทิ้งลงครับ <laughs> ต้องทิ้งทำความสะอาดไปด้วย <laughs> งั้นไม่ได้ มารอบหน้ามันจะรกเกินไป หาดูลำใหม่ครับ ไอ้อ้วนดูอะไรอ้วน ได้ยินเสียงนก <laughs> ไอ้อ้วนได้ยินเสียงนก ไอ้อ้วนมันได้ยินเสียงนก <laughs> ขึ้นตัดเลยครับ <laughs> ขึ้นตัดมันสูงมาก <laughs> ไอ้อ้วนได้ยินเสียงนก ขึ้นแล้วครับ ขึ้นกอมันเลย <laughs> ขึ้นหาเลือกตัดเลยครับ ตอนนี้ เอาลำนั้นแหละ ลำนั้นแหละ ไอ้อ้วนติดใจเสียง <laughs> คลิปใหม่พบกันใหม่ครับ ดูนะครับ <laughs> ถ้าไม่ดู YouTube จะไม่ส่งให้ดู ไม่ได้ดูนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกๆ คน <laughs> ขอบคุณครับผม